มาม่าลอยฟ้านะทุกคนไอเดีย
คืออะไรอ่ะ โอ้
มันราดลงไปพอเซ็ตตัวแล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยทุกคนหน้าตาได้ประมาณ
น่ากินมากอ่ะ พี่แชฟ
ว่า
น้องดูคลิปมาม่าลอยฟ้ามาตอนนี้กำลังฮิตใน TikTok อ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อยากกินอ่ะ
ไปลองทำกันไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
ไปเลย
สอนหน่อยนะ
เออได้ไป อ่ะมาม่าลอย ในเมื่อน้องอยากกินมาม่าลอยฟ้าพี่ก็จัดให้เดี๋ยวครับบอกเลยว่ามีหรอที่พี่แทบจะทำไม่ได้ เพื่อน้องสุดที่รักของพี่โอเคไปเริ่มทำกันเลยละกัน จัดไป อ่ะยังไงน้องรักอยากกินยังไง
น้องอยากกินมาม่าลอยฟ้าที่ดังใน TikTok อ่ะ
ดังใน TikTok เดี๋ยวพี่จัดการให้เลยมาทำเลยไหม
ทำเลยก่อนอื่นทำยังไงอ่ะ
ก่อนอื่น ต้มน้ำไหม
ต้มน้ำก็ต้องอันไหนบอกรู้ไง
ต้มน้ำครับไป ครับผมลำดับแรกเลยเราต้องต้มน้ำก่อนใช่ไหมแต่จะให้ต้มแต่ไม่มีหม้อให้ เอาหม้อมาสิครับ คือ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
มันเปียกโดนกล้องเลย
ลำดับแรกนะฮะเราก็ต้องต้มน้ำก่อน
อ่ะ
ว่าน้ำ
โอ้โห มีอะไรที่พอดีกับบ้านเราบ้างไหมเนี่ย
น้ำโอเคต้มเรียบร้อย ต้มน้ำนะฮะสัก กี่นาทีดี
ไหนบอกง่ายๆจิ๊บจิ๊บ
ตามสูตรพี่เลยแล้วกัน
อ่ะ
A few moments later.
โอเคครับก็รอมาประมาณ2 นาทีแล้วน้ำเพิ่งเดือดจัดไป ทุกคนว่าไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะให้ฟังระหว่างผมจะต้มน้ำนะ
อ่ะ
ต้องมีคนเม้นต์มาว่าเฮ้ยครัวมึงรกจังวะไม่ต้องเม้นต์หรอกคุณแม่นี่แหละ เอาจริงพวกเราก็ขี้เกียจเก็บนะทุกคนก็แบบชิวๆไง
ใช่ครัวไงเนาะครัวมันก็ต้องรก
ที่บ้านว่ารกอ่ะ เพราะว่าชอบลื้อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
โอเคตอนนี้มาม่าก็เดือดแล้ว
ไหนดูซิ
มาม่าเดือดแล้ว
ว้าว
โคตรเยอะ ไปเทน้ำทิ้งก่อนไป
เดี๋ยวไปเทน้ำทิ้งกันก่อนนะทุกคน
อ่ะเอาน้ำออก นะครับ
อ๋อนี้เอาน้ำออกแบบคนเป็นเชฟใช่ไหม professional ใช่ไหม
ก็คือเชฟเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ มีแต่น้องอ่ะทำให้เป็น
ว้ายตายแล้ว
ดูซิว่ามันจะรอดไหมทุกคน ผมก็เริ่มทำอาหารเดี๋ยวนี้เริ่มทำอาหารแล้วนะเพราะแบบไม่ค่อยมีสาวๆ
ไหนทำเมนูอะไรบ้าง
ก็เริ่มทำจากไข่ดาวไข่เจียวอะไรอย่างนี้ก่อนนะฮะเมนูพื้นฐาน
พื้นฐานเลย
โอเคเสร็จแล้ว
มนุษย์
ไป
เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันต่อ
ไปทอด
ทอด
คือแดดวันนี้มันจะแรงไปไหนครับนี่
ใช่ทุกคนเวลาถ่ายคลิปก็คือแดดจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ไม่สนผมไม่เคอะ
อันนี้คืออะไรคะ
ลืมบอกใส่น้ำมันไปแล้วทุกคนตอนนี้
มันต้องเยอะหน่อยนะ
แต่พี่ไม่รู้ว่าน้ำมันมันเยอะน้อยอ่ะ
ต้องเยอะน้องเห็นในคลิปอะมันเป็นเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย
ปุยมุยอ่ะ โอเคนะเขาจะเห็นไหมเนี่ย เราให้ตากล้องสุดกากเราถ่ายนะ
เฮ้ย
ไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านกล้องครับแต่ว่า
ก็น้องไม่เก่งเหมือนพี่เชฟนี่
น้องกาก
เอา
น้องกากไม่เก่งหยอกเล่นหยอกเล่นโอ้โหตอนนี้น้ำมันร้อนแล้ว
นี่นะคะทุกคน
น้ำมันร้อนแล้วแล้วก็
จะไม่ให้ร้อนได้ไงดูไฟที่
แล้วก็เหยียบเท้าพี่ละ โอเคพร้อมไหม
พร้อม
ไงต่อครับผม
เอ้า โอ้ยอย่าเพิ่งเอาลงไปนะพี่เชฟต้องเอาอันนี้ก่อนนะ
อะไรพูดมาอะไร
เอาส้อมอะ
ฮะ
ตักมาม่าลงไป
ให้มันอันนั้นไงเอาลงไปให้หมดเลยหรือเปล่าวะ
เอาลงไปให้หมดเลยแล้วจะเอามายังไงอะ
เดี๋ยวขออนุญาตเถียงกันแป๊บนึง
โอเคครับ
ครับนะตอนนี้ก็ร้อนแล้ว
ร้อนแล้ว
คุยกันแล้วเรียบร้อยเทใส่ให้หมดเลย
โอ้ my god โอ้โห
ต่อมานะฮะ
แสนบางครับ เอา
ต่อมามันต้องอย่างนี้
มันต้องเอาน้ำมันราดลงไปทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้
ๆน้ำมันมันน้อยเกิน ผมว่าน้ำมันน้อยเกินทุกคน ใส่น้ำมันเยอะเลย
เอาจริงเหรอพี่เชฟมันจะอมน้ำมันถ้าเทอย่างนั้นน่ะ
ผมไม่รู้ว่าทุกคนครั้งแรกนะอย่าว่าผมนะครั้งแรก
เดี๋ยวน้ำมันไม่น้อยไปพี่เชฟ
เอ้ายังไงกันแน่
น้อยไปน้อยไปใช่เมื่องั้นมันจะเทน้ำมันไม่ขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะ
ดูกูรูสุดกากของเรานะคะแล้วก็ตะกล้องสุดกาก ดูดิมันเป็นยังไงแล้ว
ทำไงกันวะ
ไม่พี่แชมป์มันต้องเอาอันนี้น้ำมันราดใส่ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงอะบอกเลย
ตลก
จริง
ใช่อะ
น้องดูอะเขาบอกใช้เวลานานมากในการทำอะ
ตอนนี้กลัวน้ำมันกระเด็นเลย
จะรอดไหมนะครับคลิปนี้นะคะ เราจะได้ถ่ายลงกันแบบ happy ending นะคะ
ถ้าทุกคนได้ดูก็คือว่ารอดอะ
เราจะดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้โหไม่มีวี่แววที่จะได้เลยอะ
ฮะมีวี่แวว
พี่แจ๊คคิดว่าจะรอดไหมอะ
รอด
รอดใช่ไหม
ระดับพี่อะ
ระดับพี่แล้วก็
รอดดิ
ดูจากอันนี้แล้วก็น่าจะอมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือขอให้มันได้แล้วกันอมน้ำมันไม่อมอะไรก็ช่างมันเถอะ
ขอให้กรอบใช่ไหม
ขอให้มันได้
น้องรู้แล้วทำไมไม่ได้ทุกคนดูไฟที่พี่แจ๊คเปิด
มัน
อ่อนไปใช่เมื่อมันก็ไม่ไหม้มันต้องให้ไหม้นะ
ทุกคนขอโทษทีนะความทุลักทุเลนะก็คือ
ทำครั้งแรก
ทำครั้งแรกด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านทำอาหาร
จริงเหรอ ด้านนี้หรือเปล่า <laughs> ด้านนี้ด้านเดียวหรือเปล่า
เริ่มมาแล้วอ่ะเฮ้ย
จริงเปล่า
เริ่มมาเว้ย
เราต้องถืออย่างนั้นพี่แชร์บอกเลยไม่มือแน่นอน
แล้วมันร้อนไงประเด็นอ่ะ
ร้อนด้วย
คนบอกเอาไงต้องทำรากฐานให้มันแน่นก่อน
ใช่
รากฐานมันยังไม่แน่น
แล้ว
มันยังไม่
แต่มันเยอะไปมะ
อะไรเยอะมาม่าเยอะ
ใช่
ใช่
ต้องให้มันไหม้เลยต้องให้มันกรอบแบบเกรียมเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
ร้อนเลยเนี่ย
ร้อนมากเลยอ่ะทั้งแดดทั้งกระทะทุกคน
จะได้ไหมเนี่ย เราตัดไปดูอีก10 นาทีตัดไป
โอเค
A few moments later.
เปลี่ยนลูกมือนะฮะตอนนี้ให้ชมพูทำ
โคตรร้อนมืออ่ะทุกคน
ก็คือ
ใครจะทำก็อย่าหาทำเลย
อย่าหาทำเลยดีกว่านะ
มันร้อนจริงๆน้องว่ามันไม่น่ารอดเพราะว่าข้างบนเห็นปะมันยังนิ่มอยู่
ไม่เป็นไรทำต่อ สู้เขา
มาแล้วทุกคนโอ้โห
ยังไง โอ้โห คือตอนนี้คือร้อนมากแดดคือแบบโคตรร้อนเลย
โคตรร้อนอ่ะตอนนี้นะคะทุกคนแดดส่องมากๆเลย
โคตรร้อน ผมว่าได้ยัง
น้องว่าได้แล้วแหละ
ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ10 นาทีแล้ว
อ่ะ
เหงื่อพี่ตกแบบตกจัดฮะ
พี่เจฟคิดว่าจะได้ไหม คิดว่าจะได้ไหม
พี่ยังไม่กล้าปล่อยมืออ่ะตอนนี้เพราะกลัวถ้ามันร่วง
น้องว่า เราลองปล่อยดีกว่าน้องดูมันแข็งๆละ
ลองปล่อยไหม เอานะ
พร้อมนะ
3 2 1
3 2 1 เฮ้ย เฮ้ย ได้ทุกคนมาม่าลอยฟ้าแต่มันอ้วนไปหน่อยไหม
เป็นไง ฮะ
มันอ้วนไปหน่อยไหมอะ
เฮ้ยแต่มันก็ลอยฟ้านะ
ถือว่าสำเร็จนะสำเร็จ
สำเร็จไหมอ่ะ
เราต้องลองชิมไหมอะ
เดี๋ยวเราแต่สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้เราต้องลองเอาไปใส่จาน
ลองใส่จานดู
แล้วตอนนี้คือแบบแดดคือมันแรงมากผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะจริงๆเพราะว่าตอนนี้เราทำประมาณบ่าย
ใช่
3
บ่าย 3
เห็นใน TikTok พอดีใช่ไหมล่ะ
เห็น TikTok พอดี
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปใส่จานแล้วไปกินข้างในดีกว่าน้องว่าร้อนไม่ไหว
เดี๋ยวรอตอนใส่จานเดี๋ยวถ่ายตอนใส่จานอีกจัดไป
ได้ จัดไป
มาถึงเวลาลงเขียง
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโอ้โห
ว้ายว้าย อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้คือเร่งมากๆเพราะว่าแดดร้อนมากๆนะคะ
อ่ะ โอเคนะทุกคนนะพร้อมไหม
พร้อมนะ 1
เฮ้ยข้างล่างมันติดว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เสร็จน้ำมันก่อน
ตึงตึง
จัดไป
ตึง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  ในที่สุด ก็มาแล้ว
เย้ สำเร็จแล้วทุกคนมาม่าลอยฟ้า
เอาเรื่องกระเบื้องหัก
เอาเรื่องกระเบื้องหักจริงๆนะคะ
เป็นไงสุดยอดไปลองชิมกันเดี๋ยวใจเย็นก่อนชิม
หุยน่ากินอ่ะ ทำไมอ่ะ
นะฮะ มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้
ทำไมคะ
ใส่เครื่องปอกเครื่องปรุงยังไม่ได้ใส่เลย
ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลย
ใส่เครื่องปรุงหน่อยละกันสักซองหนึ่งพอเนาะ
ซองหนึ่งพอ
ให้มันเป็นแบบ
เฟเชียลใช่ความอร่อยเพิ่มรสชาติหน่อยนะ
ความอร่อยความอร่อยใส่แม่งให้หมด เพิ่มรสชาติหน่อยเพิ่มรสชาติหน่อย เป็นไงล่ะเห็นไหมข้างในกล้องเห็นไหม
เห็น
คือวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าแบบเราถ่ายแบบเร่งรีบกันจริง
ใช่ ถ่ายแบบเร่งรีบจริงๆเพราะว่าแดดร้อนมากๆ
ๆแล้วก็ต้องขออภัยคุณแม่ไว้ตรงนี้ ขออภัยคุณแม่ไว้ตรงนี้นะครับผม
ทำไมคะ
ที่ครัวมันรกเหลือเกินเราไม่ได้เก็บต้องขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่าแม่จะมาบ่นทุกคลิปเลยต้องขอโทษนะฮะ
โอ้โห เวลาแบบ มาถ่ายครัวเนาะแล้วครัวรกนะ
ครับ โอเคแล้วก็ใส่ตามผงที่เขาให้มานะฮะจัดกันไปยาวๆไปรุ่นโอเค พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
ไปกินกันดีกว่า let's go เย้โอ้โหแม่บอกเค็ม
จัดไป
<laughs> เมื่อกี้แม่แอบชิมไป ก็คือมันหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน
นี่มัน
มาม่าลอยตะเกียบเกียบเกียบ
ลอย ลอยฟ้า อ้าวชิมเลย
ชิมเลยนะเราต้องกินกันอย่างเงี้ยวะโอ้โห
เอาเลยยกขึ้นยกขึ้นเลย
เดี๋ยวมันพังเดี๋ยวพัง
ไม่ต้องดึงดิดึงทำไมอ่ะกัดเลย
กัดเลยนะ มีพี่ครับ
อะไร
อร่อยนะ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่จริง ชอบรสชาติของแบบมาม่าตัวนี้มากเลยอะ
เอาแล้วนะฮะคุณแม่
แล้วมันกรอบๆเนาะ
ชิมซะแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่ชิมให้ดูหน่อย
บอกเลยนะทำโคตรยากแม่ ดูเหงื่อแบบแตกแตนกันใหญ่ ก็คือ
ต้มก่อนนะ
ใครต้มก่อนครับต้องต้มก่อนแล้วใครที่อยากไปทำนะ
ต้มก่อน
อ่ะ
อย่าทำดีกว่า
อย่าหาทำดีกว่า
<laughs> ดูคลิปเราเป็นอุทาหรณ์นะ
ใช่แต่ถ้าอยากกินรสชาติอย่างนี้จริงๆนะซื้อมาม่ามาบี้บี้บี้ใส่ผงกินจบเลย
อันนี้คือยากมากกว่าจะทำได้มันใช้เวลานาน
โหแล้ว
ใช้เวลานาน
น้ำมันคงจะ
บานเบอะ
เยอะเลยอะน้ำมันไม่เอาในหม้ออะ
น้ำมัน
เอาในขวดเหรอ
ฮะ เอาในขวด
เอาแล้วมาคุยกันอย่างนี้เลยค่ะ
<laughs> อ่ะพี่ขอชิมบ้าง
ก็ ให้พี่แชมป์กินกันบ้างดีกว่าทุกคน
แล้วคนทำก็ต้องมากินนะครับผมก็ต้องชิมจัดไป
อันนี้กูรูนะคะที่ทำให้กินเนี่ยดูหน้าเขาสิ เป็นไงบ้างพี่แชมป์
นั่นก็คือมาม่าที่แบบ มาม่าทอดอ่ะ ก็คือมันก็ถือว่าโอเคใช้ได้
มันก็ถือว่าใช้ได้นะ
มาม่ากรอบๆเอาง่ายนะมาม่ากรอบๆอ่ะ
อ่ะ
แค่เราแบบ เปิดซองมาแล้วกินก็ได้เลยเหมือนกันเป๊ะ
บี้กินอ่ะเนาะแล้วใส่ผงอ่ะเนาะ
เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนเป๊ะเลยอ่ะไม่ได้แตกต่าง
อันนี้มันลอยฟ้าไง
อ๋อแต่คือเพื่อความสวยงามไงทุกคน
มันลอยฟ้าแค่นั้นแหละที่เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นจุดเด่นคือมันลอยฟ้าอย่างเงี้ย
ใช่มันลอยฟ้าไง
เฮ้ยมันเหมือนรถถังลุงตู่เลย
สรุปนะคะทุกคน คุณแม่ก็ชอบนะคะดูคุณแม่กินนะคะ
คุณแม่ยังไม่ได้
สรุปคืออะไรอ่ะอร่อย
สรุปอร่อย
อร่อยแต่ทำยากนะ
อร่อยทำยากคือถ้าเอาจริงๆมันก็อร่อยนะแต่ว่าชมพูไม่แนะนำให้ทำดีกว่านะเพราะมันร้อนมือด้วยนะคะแล้วก็แบบ
โอ้โห ถ้าใครแบบไม่มีความอดทนคือจบอ่ะ
มือพองน่าดู ใช่
จบเลยแต่ถ้าอยากหาลองก็จัดได้มาม่าได้ทุกรสชาติ
แล้วก็ทำยาก ก็ลองได้ ให้ทุกรสชาติเลยต้มยำกุ้งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้หมดเลย
ได้หมด
นะคะถือว่าสรุปถือว่าอร่อยนะคะถูกใจคุณแม่ไปเลย
โอเค
นะคะปิดคลิปเลยไหม
จัดไป
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องชมพูด้วยนะเดี๋ยวขอไปกินก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ไม่ให้ไปครับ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 
อะไร